ไม่ใช่เครื่องบินเก็บ เล่นเป็นเด็กเลยเก็บ
ความฉ่ำ
หอมจัง
อะไรนะ
น้ำลายไหลอ่ะ
อุ้ย <laughs> น้ำลายไหลเลยเหรออุ้ยมาม่าน้ำลายไหลจริง <laughs> มาเช็ดน้ำลายก่อนน้ำลายเขาไหลจริง นี่โอ้โห
ใช่มันใหญ่เกินไปไปกิน
ทัวร์มากทุกคนไปครับ
ตอนแม่มีลูกคนที่สองคือบิวเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเผื่อบุ๊กก็มีคนที่สองให้ได้รู้
ตอนออกใหม่ๆหรือว่าเพิ่งรู้ว่าท้องใช่ไหม
ไปโรงเรียนแล้วเร็วลูกไป ไหวไหมเนี่ย ดูสภาพทุกคนตอนเช้าก็จะประมาณนี้ก็จะแบบว่าอารมณ์บดจอยนิดนึงคนวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบแปลกมากที่อาม่าไปส่งบีบีไปโรงเรียนด้วยไม่เคยเห็นเขาไปส่งบีบีเลยนะเพราะว่า
อาม่ากับป๊าป๊าอาม่าไปบ่อยกว่านะคะ
จริงวะเนี่ย
จริงค่ะ
ม้าก็พูดไป
ไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ
อย่าได้บอกทุกคนเฮียทำงานดึกเฮียก็เลยไม่ค่อยได้ไปส่ง โอเคบ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ๊ะเอ๋ สวัสดีคุณครูหรือยังสวัสดีแม่ครูหรือยังคะแม่ครูยืมโบติกได้ไหมคะไม่ค่ะบอกสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีอาม่ายังคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ้ยน่ารักจัง
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
น่ารักเนาะ บีบีค่ะมารับนะลูก บ๊ายบาย หน้าบอจอยเลย
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
เอาละครับทุกคนเมนูที่เราจะทำในวันนี้บอกเลยว่าโคตรอลังการเป็นสิ่งที่ทุกคนในรถชอบหมดเลยนั่นก็คือยำมาม่ายำมาม่านี่คือเราทำบ่อยแล้ว
แต่แม่บุ๊กอ่ะเขาจะดัดแปลงนิดนึงก็คือเขาจะทำยำมาม่าลาบหมู
ลาบหมูกับยำมาม่าคืออยู่ในจานเดียวกันเลยมันจะเป็นยังไงเราก็ยังไม่เคยกินใช่ไหมและไม่พอทุกคนเราจะกินกับทะเลถาด ทะเลถาดวันนี้แหละสำคัญตรงนี้แหละเพราะมันจะมีแต่สิ่งที่เราชอบกินอ่ะและเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราซื้อทะเลที่ไหนเราเคยพาไปหลายรอบแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเจ๊หมายเหมือนเดิมฮะไป
อันนี้โลนึงค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะเอาไปนึ่งนะ
อ๋อไปนึ่งไม่ได้เผา
เพราะว่าถ้าเผาแล้วมันจะแห้ง
อ๋อเผาแล้วแห้งเหรออ๋อโอเค
หอยแครงเผาหรือลวกคะ
หอยแครงส่วนมากจะลวกแล้วแต่คนชอบอีก
งั้นตกลงวันนี้เอาเป็นลวกแบบไม่สุกครึ่งหนึ่งสุกครึ่งหนึ่ง ได้ครับตอนนี้ได้2อย่างละ
ได้ค่ะ
มีแมงภู่กับหอยแครง
เอาหมึกไข่เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งเอากี่ตัวคะเอาตัวเดียวค่ะเพราะว่าเอาหนึ่งหรือสองเนี่ยคะตัวเดียว
เอาสองตัวก็ได้อร่อยหมึกไข่
สองตัวสองตัว
ให้เขาทำอะไรหมึกไข่
หมึกไข่ย่างค่ะ
เอาไปย่างเลยใช่ไหมโอเคเอาย่างแบบว่านิ่มๆเลยนะ ไปแล้วทุกคนดูหมึกไข่ดิมาดูดิ
โอ้อันนี้เบิ่มมากเลย
คือแน่นมากเลยดูดิ อันนี้คือเพิ่งน็อกเลยนะทุกคนเพิ่งขึ้นมาจากในถังนั้นน่ะที่เขากำลังเลี้ยงอยู่น่ะ นี่ ตัวใหญ่มาก สดๆเลยทุกคนร้านนี้
เอาเป็นๆดีกว่าอร่อยดีกว่าจริงเหรอคะ
ปูม้าเป็นๆอร่อยกว่าเหรอครับ
ใช่
งั้นก็ซื้อเป็นๆแล้วให้เจ๊เผาได้ไหม
นี่คือเจ้าของร้านที่แท้จริงเราหลอก
เออ <laughs> เจ๊หมายนะครับ โอ้โห
อุ้ยนี่ไงวันนี้มี
เอา
เฮ้ยเราโชคดีมากแต่เขาอุ้ยเอาเผาได้ไหมคะ
โชคดีมากเลยทุกคนเจอกั้งกระดานนี่ยังเป็นๆอยู่เลยป่ะครับ
เป็น
เทเลยครับโอ้โหโชคดีมากเลยเจอกั้งกระดานน่ะ
ใช่ปกติไม่มีนะเพราะว่าเมื่อวานเรามาเราถามเขาก็บอกไม่มี
เมื่อวานเขายังบอกอยู่เลยว่าไม่เข้ามาหลายเดือนแล้ว
เอาโลนึงเลยครับ
มันมีตายนะตายเยอะ เอาเบิ่มๆเลยนะคะ
มันกัดไหมครับอันเนี้ย
นะจับได้จับได้จับ
ลองดู
มันจับได้เนาะ
ได้ จับมาดูจับ
อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้โทษ
หยิบมาดิ กล้าหยิบไหม้
โอ
ดูแม่บุ๊กอยากเล่น
กล้าสิ นี
ไม่ใช่เครื่องบิน
่
<laughs> เก็บ
มันไม่ใส่ข้างใน
เล่นเป็นเด็กเลยเก็บอุ้ย
เอ อันนี้ปูม้าหรือว่าปูดาว
ปูม้าลูกปูม้า
เขาบอกว่าอันนี้
อุ้ยทำไมมันสีนั่นนะคะ
สีนี้เพราะว่าเป็นปูม้าน้ำลึกใช่ไหม
ปูม้าน้ำลึก
จริงเหรอเอาค่ะ
เขาเรียกปูม้าลาย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ข้ามถนนไม่ได้นะลูกกินอย่างเดียว
ไม่ใช่ทางม้าลาย
เพราะว่าไม่ใช่ทางม้าลายแฮ่
<laughs>
ป่ะร้านนี้เขาเล่นตลกได้ด้วยขอบคุณครับทุกคนระหว่างรออาหารทะเลของเราที่กำลังอยู่ในครัวนะทุกคนเดี๋ยวมากินหอยนางรมสดๆสักตัวหนึ่งรอดีกว่าเอาสักตัวหนึ่ง
อดใจไม่ไหว
โอ้โหนี่ก็ใหญ่แล้วนะ
อันนี้หรออันนี้หรอ
โอ้โห
น้องบริการดีมากทุกคน
เอาวันนี้ที่เขาถือขึ้นมาเนี่ย
อ่ะโอเคอ่ะให้น้องเลือกอ่ะ
เจ้าของร้านจับขึ้นมาก็ต้องได้แล้วล่ะอันนี้มา นี่ไงทุกคน
สวยมากเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าสดกว่านี้ก็ต้องไปกินในทะเลแล้วอ่ะเขาบอกว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ซีฟู้ดเขาก็ทำขายทุกคนถุงละ20 บาท
อื
โอ้ย
ม
เอาล่ะกินไหมมากินไหม
ไม่กินค่ะ
ให้100
อืม
<laughs>
เพิ่มความอร่อยค่ะ
ด้วยหอมเจียว
อือหือ
อ่ะมาทุกคนนี่70 บาท70 บาทนะทุกคนดูดิใหญ่กว่าหน้า
อือหือความฉ่ำ
ทุกคนจะบอกว่าหอยนางรมอ่ะสดมากเต็มปากเต็มคำแล้วมันแซ่บมากเลยที่ไหนทุกคนนี่ไงทุกคนทั้งหมด
นี่ไง
2,770 บาท
แต่ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากทุกคนตอนนี้ก็ซื้อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปทำอะไรครับอันนี้
ยำมาม่าค่ะ
ยำมาม่าลาบหมูโอเคครับกลับบ้านไปทำกันเลยฮะแล้วเดี๋ยวได้กินแล้วแป๊บเดียว
ต่อค่ะ
มาทุกคนยำมาม่าลาบหมูนะครับผสมผสานระหว่างยำมาม่ากับลาบหมูเข้าไปด้วยกันมาถึงทำไงก่อนคะนี้
รวนหมูค่ะ
โอ้โหและอาหารทะเลของเราทุกคน 2,770 บาทครับวันนี้แม่บุ๊กเลี้ยงอีกแล้วฮะ
ใช่
โอเคแล้วก็ลวนให้มันสุกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
และเส้นที่เราใช้ก็คือเส้นไวๆนะครับแต่ตั้งชื่อว่า
ยำมาม่าค่ะ
ครับผมไปฮะเราทำกันจนน้องบีบีเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวน้องบีจะมาทำอะไรให้กินค้าวันนี้
ยำมาม่าค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้โห สงสัยละ
แม่ต้องอัน
แน่
ฮัลโหลฟังคุณยายโทรมา
ไหนอ่ะ
อ่ะฮัลโหลก่อนลูก
อะไรแล้ว
ไม่ใช่โทรศัพท์ มาเริ่มเลยครับยำมาม่าลาบหมูฝีมือของน้อง
แม่ บาสบู
อะไร <laughs> แม่บ้านบูเฮ้ยป๊าป๊าไม่ได้ชื่อบู
ปูปู
ปูอ๋อป๊าป๊าชื่อปูเหรอ
นี่ไงบู
ไหนอ๋อบีบีกินด้วยกันไหมวันนี้
ป๊าทำไมให้เป็นสีนี้ล่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงกันเขาเรียกว่าสงสัย
ป๊า ทำไมเป็นสีอันนี้ล่ะ
เพราะว่ามันสุกแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มก่อน
เพราะว่า ใช่อย่างแรกที่เราจะใส่คืออะไรคะ
ของล่าค่ะ
ไปเลยครับ1ถ้วย
เอาอันนี้
พริกเลยเหรอคะ
นี่
โอ้โห
ทำไมหนูใช้
ได้เลยค่ะ
เริ่มจาก
ทำไมให้มันมีสีเขียวกับมีสีแดง
กำลังเรียนรู้วัตถุดิบ
เพราะวันนี้หม่ามาทำยำค่ะมาก็เลยทำสองสีเลย
ใส่พริกลงไปครับโอ้โหตายแน่นอนวันนี้เผ็ดแน่นอนเลยอ่ะใส่อะไรต่อคะ
ตายป๊าป๊าตาย ตาม
โอ้โหหยิบเองด้วย
พริกป่นเหรอคะ
โอ้โหบีบีเป็นอะไรกับพริกเหรอปากินพริกเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวอู้
พริกปนหมดเลย
เอาไหนต่อคะ
โอ้
เชฟเอาอะไรต่อคะ
ย
น้ำตาล
น้ำตาลเลยค่ะใช่
อ่ะใส่อะไรคะ
น้ำตาลค่ะ
ไป1 ถ้วยครับ
หวานป๊าป๊าจะได้หวาน
อะไรนะคะ
ป๊าป๊าจะได้หวาน
อ๋อชีวิตจะได้หวานๆใช่ไหมลูก
เอาอะไรต่อคะน้ำอะไรดีคะน้ำปลาไหมคะ
น้ำปลาได้ค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
น้ำปลาได้ค่ะ1ถ้วยครับน้ำปลาครับใส่อะไรต่อครับเชฟ
ใส่น้ำมะนาวไหมคะ
น้ำนาวค่ะ
หมูสับเลยไหมคะ
ได้ค่ะ ว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ย เอาคนเลยค่ะ
มันไม่ได้
อ๋อโอเคงั้นช่วยเชฟนะคะ
มาทำมันเย็นน่ะ
โอ้โหทุกคนนี่ครับ
มา ทำไมมันเย็นน่ะ
ป๊าป๊าติดแอร์แล้วค่ะ
ป๊าป๊าติดแอร์แล้วลูก
ใช่ ไม่เห็นจะมีเลย
<laughs> ไปหลอกลูกป๊ายังไม่ติดเลยขอโทษค่ะทุกคนนี่ครับตอนนี้เป็นลาบหมูแล้วใช่ไหม
ใช่
ผักชีต้นหอมค่ะ
ใส่ลงไปเลยครับผักชีต้นหอม
เอ
ผักชีฝรั่งค่ะ
1ถ้วยครับ
ใบสาระแหน่ค่ะ
ไข่ลงไปเลยครับนี่ครับ
หอมแขกค่ะ
เป็นสีอะไรคะหอมแขก
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษเรียกว่า
purple
โอ้โห โอเค
ใช่
ว้าวอยากกินจัง
เอา
โอ้โหอยากกินจัง โอ้โหนี่แหละเชฟตัวจริงทุกคนต้องชิมก่อนเขาเรียกว่าก่อนทำอาหารนะเป็นไงเยี่ยมโอเคใส่อะไรต่อคะ
เข้มค่ะ
ไปเลยครับ
ช่วยไหมคะ
หนูกินไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะมันเผ็ดใช่ไหม
หอมจัง
อะไรนะ
น้ำลายไหลอ่ะ
อุ้ย <laughs> น้ำลายไหลเลยเหรออุ้ยมาน้ำลายไหลจริงๆ <laughs> มาเช็ดน้ำลายก่อนน้ำลายเขาไหลจริงให้ชิมได้ยังคะ
ชิมได้แล้ว
นะ
เค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานยังไงคะรสชาติ
เผ็ดมาก
จริงเหรอ
แต่โคตรอร่อยเลยอ่ะนี่แปลกใหม่มากเลยไม่เคยกินยำมาม่าลาบหมูอ่ะโคตรอร่อยอ่ะทุกคนขอให้คำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาตักให้หน่อยครับ
ป้าเราลองกินกันแบบนี้ได้ไหมคะแบบนี้เลยแบบไม่มีจัดจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อผัดกันถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็กินกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ยกินอย่างนี้เลยตั้งกินนั่งกินอย่างนี้เลยค่ะ
แปลว่ามันจะผิดคอนเซ็ปต์ของช่องนะครับ
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ
ไปครับ โอ้โหทุกคนหมดไป 4,000 บาทสบายใจ
ตอนทำมาม่าเรามานั่งคุยกันอ่ะแม่บุ๊กบอกว่าอะไรป่ะป้านี่มัน4,000นั่นน่ะมือเนี้ย
อืม
แล้วก็แบบเออว่ะแค่อาหารซีฟู้ดอ่ะก็ 2,700 3,000 แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมาไอ้เครื่องทำมาม่าลาบอีกโอ้โห 4,000 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง 5,000 ไลค์นะครับเมนูหน้าจะเพิ่มงบเป็น 5,000 บาท <laughs> กินอะไรดี 5,000 บาทโอเคทุกคนขอบคุณครับก่อนอื่นกินอะไรก่อนนี่
น้ำอะค่ะ
น้ำจ้าให้อามากินก่อนเย็นๆเลย เดี๋ยวหลายคนจะถามว่าแก้วซื้อที่ไหนอีกนะครับสั่งได้ที่
ไลน์แอดตัวเฮียค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเฮียไปซื้อมาให้
ไม่ใช่ ปลาปูออง
หวังว่าเพื่อนๆคงไม่รำคาญปูอ่องของเรา
อื ม
นะครับมันจะมาทุกคลิปนะครับเพราะว่าเราติดไปแล้วนะฮะ
อร่อย
นี่ให้ดูก่อนเนื้องานเป็นแบบนี้
นี่บาสไปแล้วนะ
เยิ้มๆโอ้ย ทุกคนสั่งซื้อปูอ่องของบ้านเราได้ที่
อืม
LINE แอดตัวเฮียนะครับ
อือหือ
มันหอมมันปูแบบปูนาทุกคน
อืมอร่อย
มื้อนี้บอกตรงเลยว่ากินไม่ถูกไม่รู้จะกินอะไรก่อนแต่เราเริ่มด้วยที่หอยแครง
อืมอร่อย
ยังจ้ะยังไม่ได้กินจ้ะนั่งดูแม่บุ๊กกินก็มีความสุขแล้วทุกคนซื้อของให้เขากินน่ะ ดูดิ อร่อยไหม เดี๋ยวเฮียให้ดูนะนี่ฮะทุกคนนี่คือเบื้องหลังนะครับดูเขาจัดนะฮะนี่โอ้โหซีฟู้ดอะไรเรียงให้พร้อมเลยเนี่ยฮะ แล้วดูนี่ใกล้ๆครับทุกคนโอ้โหหอยคงหอยแครงอาหารทะเลมาม่าลาบของเรา นี่ เป็นไง หอยแครงเนี่ยเวลากินเนี่ยอย่างที่บอกทุกคนกินอย่างละตัวไม่ได้มันต้อง3ตัวนะฮะ เป็นไงอร่อยไหมมะ
ค่ะน้ำจิ้มหวานนะคะ
น้ำจิ้มหวานป้าว่าไม่ต้องแล้วแหละน้ำจิ้มหวานตอนนี้คือน้ำจิ้ม
กินกับหอยแครงนะคะ
ได้หมดค่ะถ้าม้าอยากกิน นี่
อุ้ยแซ่บอะ กินแล้วห้ามหยุดกินนะคะทุกคนอันเนี้ย
ซื้อเขามากินก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อาหารทะเลไม่ได้ทำเองปกติต้องเผาเองต้องต้มเองนึ่งเอง ทุกคน ลาบมาม่า มันอร่อยใช่ไหมมันคือลาบหมูอ่ะ
อร่อย อุ้ยขอโทษค่ะ
ไปจ้า กินแล้วหยุดไม่ได้ เพราะอะไรป่ะทุกคนมันเผ็ด ย้อนกลับไปดูตอนบีบีใส่พริก ใส่ไม่ยั้งเลยทุกคนเฮียติดใจหอยนางรมร้านนี้มากเลยตัวใหญ่ๆอ่ะที่ยืนกินหน้าร้านอ่ะทุกคนเฮ้ยคือเขาทำได้แบบ
วันนี้มีหอยแครงขาดไม่ได้ก็คือแม่แมวค่ะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรียกครับกำลังทำความสะอาดอยู่ครับตอนนี้แม่แมวของเรา นี่ขนาดหอยนางรมได้เขาแล้วเนี่ยทุกคนผ่านไปครึ่งวันมันยังสดอยู่เลยอ่ะ
นี่ขนาดให้เขาเผาเรายังใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงในการทำที <laughs> ถ้ามาเผาเองคะ
ถ้าทำเองเผาเองนึ่งเองทุกอย่างเนี่ยเห็นว่านู่นอ่ะเที่ยงคืนได้กินอ่ะวันนี้
ตัวนี้เลยจ้ามาป้าแกะให้ โอ้โห โดนไหม <laughs> ป้าขอโทษป้ารู้เลยว่ามันก็โคตรอร่อยเลยอ่ะอุ้ยมาจุ๊บ จุ๊บ ให้จุ๊บปูมาจุ๊บเรา อุ้ยอ่ะจุ๊บ คิดว่าจะให้นะ
เฮ้ยทำไมกล้ามเขาโบเนี่ยคะ
ไหนคะ
เนี่ย
อุ้ยปุ้งเดียวแตกเลยเหรอ เฮ้ยเอาแล้วสนุกเขาแล้วคราวเนี้ย
เฮ้ยมันคือปูอะไรอะป้าแกะง่ายมาก
ใช่ไอ้ปูตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะที่เห็นนะใช่ไหม โอ้โห ปกติปูอะ
ปูอลาสก้าเลยค่ะ
ปกติปูต้องใช้ค้อนเคาะใช่ไหม
ไม่เนื้อมันเหมือนปูอลาสก้าเลยอะ
เขาบอกว่าปูอะไรตอนที่ตอนต้นรายการอะ เราก็จำไม่ได้เขาบอกว่ามันจะอยู่ในน้ำลึกนะแล้ววันนี้มีตัวเดียวด้วย
ทั้งร้านมีอยู่ตัวเดียวเสร็จสิครับ
เฮ้ยเนื้อเขาแกะง่ายมากเลยอ่ะ เขาอร่อยมากเลยทุกคน
เนื้อปูจ้า ตัวเดียวในร้านด้วยอันนี้ หุยแกะยังให้เป็นอย่างเงี้ย หุยสวยงามมาก ชนกันชนกัน
ไม่ให้ป๊าป๊า
นี่ฮะทุกคนปาไว้บนปูอ่องอย่างนี้ นี่นะฮะไปครับ กล้ามปูกินกับปูอ่อง โคตรอร่อยเลยทุกคนนี่ฮะ พอแกะออกมาเนื้อเป็นแบบนี้เลย ดูดิ อ่ะ
อืม
และสิ่งต่อไปที่เราอยากกินวันนี้คือ
คือกันเชียงปู
กันเชียงปู <laughs> จุ่มซีฟู้ดจ้า โอ้ย
ต้องเอาหัวออกก่อนใช่อย่างนั้นแหละ
โดนัทยังมีรู้อ่ะละจุ มันไม่กินอ่ะมันรู้ว่าทุกครั้งที่ส่งมาให้อ่ะเรารู้สึกแบบถ้ากินก็จะผิดเปล่าวะ
แล้วกินไหมคะ
กิน มากินกั้งไหมคะ
ยังค่ะ
ลองชิมนะนี่ประกาศให้
แต่เอาไปก่อนตัวเองค่ะมันใหญ่เกินไปอันนี้ค่ะ
นี่ นี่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 โอ้โห
ใช่มันใหญ่เกินไปอะไปกินก่อน
มันเป็นยังไงอารมณ์มันใหญ่เกินไป
มันใหญ่เกินไปอ่ะ
ทุกคนครับเนื้อกั้งกระดานนะครับออกมาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
อร่อย
ไม่อิ่มวันนี้มันจะอิ่มวันไหนอ่ะอันนี้คือเราทำมาประดับนะไอ้ลาบมาม่าเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวกิน
เราเน้นทะเลทุกคนเอ้ย ทัวร์มากทุกคนไปครับ
มากินนี่ค่ะอาจิดาวค่ะ
โอ้ ต้องให้แม่นะแกะอย่าง
เรียกมันยังไม่เรียกเลย
แม่มันเรียกแม่ตั้งแต่แม่ยังทำไม่เสร็จเลยแต่แม่สนใจหรือเปล่า
เมื่อวานก็ปู
วันนี้ก็ปู บัสบอกบุ๊กเลยว่าแม่ชอบกินหอยบัสจัดหอยมาหนักๆครับ
เมื่อวานก็รัก
โอ้โหอารมณ์ดี
วันนี้รักเธอ
รักเธอ
พรุ่งนี้ก็
ก็รักเธอ
รักเธอ เธอให้เธอเธอ
เธอมีเธอโดนหวยกิน วันนี้วันหวยออกโดนกินทั้งบ้าน ตอนเช้านี่คือไปซื้อของพร้อมกันนะทุกคนต่างคนต่างเข้าร้านหวยคนละครั้งนะกลัวเห็นเลขกัน มาจ้ะ
แต่
เมื่อเช้า อันเนี้ยป้าบอกว่าให้ซื้อมา2แพ็คใช่ไหม ซื้อมาแพ็คเดียวแล้วแม่จะพอกินหรือเปล่า <laughs> นี่เราไปซื้อของพร้อมกันนี่เฮียซื้อให้เขาประจำเลยนะอันนี้เป็นวิตามินซีคือเสริมภูมิคุ้มกันนะ <laughs> นี่เรื่องจริงอ่ะมา หมดให้หมดเลยตู้เย็นอะ เราซื้อกันใหม่พรุ่งนี้ <laughs> ไม่ต้องมีกันละ
เขาเป็นอย่างเงี้ย
เฮียชอบแกล้งเขาเอาจริงๆทุกคนเขาอะรักทุกคนรักลูกทุกคนไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกหรอก
บอกแล้วถ้าไม่รักเขานะเอาขี้เถ้ายัดปากตั้งแต่เขาออกมาแล้ว
ถูกต้อง
ยัดไป2 รอบอะ
ไม่ยอมตาย
เอาแม่นี่
ตักเองเดี๋ยวมาตักเอง
ไม่แม่รู้ป่ะนี่คืออะไร
มาม่าไง
ปะคะ
อ๋อว้าว กั้งไข่
ไม่
โอ้โหมาอันนี้ฟุกมากเลยอะเดี๋ยวก่อนแม่นี่คืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวมั้ง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับทุกคนไม่ใช่อย่าเพิ่งกินคืออะไร มันคืออะไร
มันคืออะไร
อะไร มันกินยังไง
มันคืออะไร
มันคืออะไรไป
มันใส่ปากแล้วกินอ่ะ
มันคืออะไรกินแล้วปุ๊บ รู้ว่าใครทำ เอางงนี่งงเลยแม่งงเลยรสชาติแบบนี้ไม่เคยเจอบีบีเป็นคนทำ
ไอหลานคนนี้ไม่ไหว
บีบีใส่ทุกอย่างหมดเลย
บัสก็ทำไมให้เขาใส่เยอะอ่ะ
เขาอยากใส่อะไรไปให้ทำหมดเลยวันนี้
นี่ค่ะ
โอ้โหนักบริการ ทุกคนครับอันนี้อยากให้ดูใกล้ๆเลยอ่ะ มันคือกั้งไข่ครับ ดูดิไข่แบบอยู่ข้างในเป็นเส้นเลยอ่ะ
จังหวัดไหนที่สุดหรอ
ใช่อยากไปจังหวัดไหนที่สุดคะ
คือเขาคุยกันเรื่องลือกันว่าภูเก็ตสวย
ให้แม่ค่ะ
ภูเก็ตสวย
อะ
ให้แม่
แม่เนี่ย อ่ะแม่ชอบกินหัว
อืม
มีเรื่องเยอะแยะ
ทั้งหมดทั้งฐานนี่แม่ชอบอะไรที่สุดอะ
หอยแครงที่แม่ชอบที่สุดคือหอยแครงถูกป่ะ
ใช่กินแล้วแข็งใจ
<laughs> อ่ะ อันนี้กินดูไม่แม่อันนี้กั้งธรรมชาติ
ไม่เอา
มามะในเมื่อแม่เขาไม่สนใจเรา
ถ้าม้าไม่กินก็คือไม่กิน
ทุกคน เคยเห็นคนร้องไห้ในใจป่ะ
ร้องไปเลย
แลกกันเป็นการกินกั้งกระดานครั้งแรกของแม่บุ๊คครับ
ไม่ใช่มากินหลายครั้งแล้ว
อ๋อลองกินดูนุ่มมาก
คือม้าไม่ชอบกินอะไรที่มันมีตีนขาเยอะๆอ่ะ
มีอะไรนะ
ขาเยอะๆอ่ะ
อ๋อตะขาบเหรอ
โอ้โหกลัวมากเลย
แม่จ๋าหอยแครงจ้ะ อาหารซีฟู้ดอ้วนไหม
กินให้เป็นมันก็ไม่อ้วนนะ
แล้วหอยแครงอ้วนไหม
หอยแครงกินแล้วไม่แค่ไม่อ้วนหรอกเลือดเยอะ
แม่น้ำจิ้มครับ นี่ไว้บนนี้ นี่
ยำมาม่า
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะปล่อยให้หลานใส่เยอะแยะ
ทุกคนนะครับปูอ่องของเราวางไปเลยจ้ากุ้งเผาจ้าโอ้โหแม่ คำนี้ฟินๆครับ
ทำไมกินหลายอย่างจัง แต่อัดแล้วไม่อัดอีกแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
ใครก็กินทุกวันอย่างเราอ่ะ โหแล้วมึงแถมหอยนางรมอีก
อุ้ยลืมกินหอยนี่ตอนแม่มีลูกคนที่สองคือบิวเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเผื่อบุ๊กก็มีคนที่สองให้ได้รู้
ตอนออกใหม่ๆหรือว่าเพิ่งรู้ว่าท้องใช่ไหม
ความรู้สึกเหมือนลูกคนแรกไหม
คือมาอยากได้ลูกผู้หญิง
ถูกไหมก็อยากได้ลูกผู้หญิงไหนๆท้องแล้วอ่ะไม่ว่าจะหญิงหรือชายมาก็รักทั้งนั้นแหละ
แต่พอมีบิวอ่ะมาก็มีเพื่อน
อ้าว
เพราะว่าบิวเป็นผู้หญิงไง
อ๋อมีเพื่อนเป็นลูก
มีเพื่อนแบบ
เนี่ยเหมือนมาม้าไง
มีเพื่อนคุยจูงไปตลาด
ใช่ตอนนี้รู้ป่ะตอนนี้บุ๊กคืออะไรป่ะไม่มีบาร์ได้แล้วนะ
ไปตลาดไปอะไรไปกับบีบีก็ได้ไปกินข้าวก็ได้มันเหมือนเป็นเพื่อน
ไปได้แล้วไง
แล้วม้าพอหิวอะไรอยากกินอะไรอาบิวจูงไปร้านค้าปากซอยอาบิวไปกินกับไปตลาดบางบอนก็จูงบิวไป
แล้วพ่อดีใจไหมมีลูกผู้หญิง
แปะดีใจที่บิวเกิดมาเพราะว่า
ดีใจที่มีลูก
ดีใจมากเลย แล้วบิวก็ไปเหมือนแปะไง
แปะคือพ่อทุกคน
ใช่เหมือนป้าป้าไงแบบว่า เหมือนมากก็ดีใจว่าเหมือนนิสัยก็เหมือนทำงานอะไรทุกอย่างเขาก็จะเหมือนหมดไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่านอนอะไรเงี้ย
บิวคือเหมือนพ่อมาก
ทุกระเบียบ
ทุกระเบียบนิ้วเลยบิวคือเหมือนพ่อมาก
นอนเนี่ยใครจะนอนได้ก่อยห้างไม่ให้หล่นอ่ะเขานอนได้อ่ะ
เขาไหวห้างในทั้งคืนอ่ะ
ใช่ ไม่ให้หล่นอ่ะ
แปลกจริงๆ
มาลองดูไม่ได้
ก็ไม่ได้
ทำไม่ได้
แต่เฮียเหมือนแม่ รักกันนิสัยเหมือนกันเป๊ะ
ใช่กินปลาร้ากินอะไร
ตั้งนานใช่
ไม่คิดว่าเองเหมือนตรงไหน
เหมือนไงเอ้า เนี่ยเสียใจอันนี้ไม่คุยแล้ว
แต่ร้องไห้
แต่ดีใจที่มีโบอีกคนนึงแต่ก็จูงมือบิวไปโรงพยาบาลไปคลินิกอะไปตรวจให้ความแน่ใจว่าเมนไม่มาบิวก็ไปด้วยบิวก็เลยนั่งรออยู่ข้างนอกมาก็เข้าไปห้องตรวจบิวจะมีน้องแล้วนะบิวก็กระโดดดิ
เหรอ
กระโดดลงมาจากเก้าอี้ที่นั่งรออะ
กระโดดเลยเหรอ
ดีใจบอกพี่เจ้บิวจะมีน้องแล้วอ้ำจริงไหมเรียกอึ้มนะตอนนั้น
แต่ก่อนเรียกแม่ว่าอึ้มเรียกพ่อว่าแปะ
มันจริงไหมดีใจดีใจแบบอ๋อบิวดีใจอะบิวดีใจบิวจะมีน้องแล้วบิวจะได้มีเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเมนูหน้าบอกเลยทุกคนว่า เราจะเปลี่ยนสถานที่ในการกินกัน รับรอง
ที่ไหน
บอกไม่ได้จริง
ไม่บอกกูก็ไม่ไป
แม่ต้องไปด้วยไปหมดเลยเปลี่ยนสถานที่ในการกินแล้วบอกเลยว่าเป็นเมนูที่แบบเพื่อนๆเรียกร้องกันมาเยอะมากนะทุกคนสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบีขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะ
ยัง
บ๊ายบาย
มึงเยอะแยะ ไอ้ป้องมันกินปลาหมึกอ่ะ
ไม่ใช่หมามัน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไอ้ป้อง